เอยโยสวัสดีเด็กๆหนุ่มๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักพี่นะครับอยู่กับผม Beauty Channel นะวันนี้เราจะมาเล่นเกมอีกแล้วนะครับ ไม่สู้ก็ต้องลองนะครับ เฮ้ยหนีได้เหรอ
Your team destroyed a turret.
เกินไปเปล่าหนีได้อะ
Ally has been slain.
โอ้หนีได้ว่ะ เฮ้ยวับวับวับ
Face yourself.
มีคนตีป้อมเรานะ
Our inhibitor turret is under attack.
วับก่อน อะไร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 มึงอะไรมึง
Your team destroyed a turret.
อะไรมึง
Inhibitor turret is under attack. Has been slain. Mega kill.
You will never learn.
โอ้ยเหี้ยแม่งมีคนตีฝั่งนู้น อีกอะ
Our turret has been destroyed.
รอบนี้แม่งยังไงวะ
Stop pissing me off, or I'll destroy you.
An ally has been slain.
โอเค โอเค เราจะเอาชนะป้อมเลยนะ ไปตีป้อมเลยตีป้อมนะ มันตีป้อมกันอยู่นะ ตีป้อมกันอยู่ฮะ ผมมีคอมโบนะ ถ้าถ้าท่านผู้ชมเคยเล่นเกมนี้ และถ้าเคยใช้ตัวนี้
Your kill.
แนะนำฮะ ผมคอมโบ คอมโบที่หนึ่งคือกด
The driving
กด skill ที่สองก่อนนะ skill สองก็จะแบบจะวิ่งช้าลงนะ โอ้ยเหี้ย
Launch attack!
Open your mind.
Your team destroyed a turret.
ไอ้เหี้ยคือมึงตีแล้วมึงแยกย้ายกันเลยอะ จะว่าเป็นจริง เนี้ย แม่งเล่นว่ะ
Stop pissing me off, or I'll destroy you.
แตก เอาเร็วเร็วเร็วเลยตีตีให้ได้ตีให้ได้ตีให้ได้ ตีได้ตีให้ได้
Godlike. Enemy has been slain.
กูโดนทุบอือหือ
An ally has been slain.
Imagination is the driving force of the energy.
Our turret is under attack.
มันต้องห่วงมาละ
Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed.
ตุ่ม แตก
You have slain an enemy.
เงี้ย combo อ่า combo ที่หนึ่งคือ เอ้ยเดี๋ยว ไม่สิ combo ที่หนึ่งคือ กด skill หนึ่งก่อนนะ skill หนึ่งเสร็จ เอ้ย มีคนจะแพ้โอ้ยจะแพ้แล้วว่ะ ไม่ยอมหรอก combo ที่หนึ่งคือกด skill แรกก่อนนะ เอ๊ะ ไม่ดิ กดกด skill สองก่อนนะ กด skill สองแล้วกด skill แรกนะ เอาง่าย อ่ะ กด skill นี้ปุ๊บ กด skill นี้เสร็จ ก็กดกด skill นี้ กด skill นี้เสร็จก็กด skill นี้นะครับ และถามว่าทำไมต้องกด skill ที่สองก่อน เพราะว่า skill สองเป็นหลุมดำใช่ปะล่ะ หลุมดำปุ๊บ มันจะแบบเป็นวงใช่ไหมศัตรูก็มี มันจะมีโอกาสหนีอยู่ใช่ปะแล้วเราก็ปล่อย skill หนึ่งไปนะ เพื่อเป็นการ stun ให้แบบ ไม่รู้ท่านผู้ชมจะเข้าใจเปล่าไม่รู้นะ นั่นนะมันจะเป็นการ stun นะฮะ แล้วก็โดนหลุมดำดูดเข้านะ จำไงแบบเนี้ย แบบนี้ก็ได้นะ เนี่ยแตก ไอ้เชี่ยแม่งเพื่อนลาดกูมึงควยแล้ววะ
Wiped out.
โอเค โอเค สั่งซื้อก่อนสั่งซื้อของเล่นนะ อือฮึ เนี่ย หลุมดำไปก่อนเลยก็ได้ เนี่ยจังหวะนี้ฮะ อืม ไม่ติดว่ะ เออ ตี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  นั่นแน่ โดนแล้วฮะ สตันละ อุ้ยหนีว่ะ เชี่ยมันหนีไปได้ปะ เนี่ย แบบนี้ก็ได้นะ แล้วถามว่าหนูเห็น ผมเห็นพี่ใช้ skill แรกก่อนแล้ว skill สองแบบนั้นก็ได้นะ มันได้ทั้งสองแบบเลยครับ ตีป้อม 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 ไอ้สัตว์ ตีตีเออเออ สวยสวย ชนะแล้ว ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ประมาณนี้นะครับ ถ้าชนะนะครับ
Victory!
เมกจูรีนะครับ ก็เป็นชัยชนะนะครับ ที่ได้รับมานะครับ อ๋อ แรงนักรบอยู่นะครับ เป็นแรง อ่า แรงกากอยู่นะ แรงกากอยู่ โอ้ นักรบ L เอ้ย นักรบที่สองนะ นักรบ แอล แอล นะครับ แรงนักรบ แอล แอล นะครับ หรือจะเรียกว่า มาสเต็ก มาสเต็ก ก็ได้นะครับ มาสเต็ก ก็แปลว่า อ่า มา มัน มัน มันเป็นตามชื่อแรงนะครับ ตามชื่อแรง มาสเต็ก นะครับ ก็เป็นแรงที่ไกลอยู่นะครับ อ๋อ มีคนกดไลค์ให้นะ โอเค โอเค บวกเพื่อน กับ ดูดิจะได้รับของอะไร เนี่ย ถ้าได้ชัยชนะมันจะบวกอันนี้ให้นะ เฮ้ย ได้รับดาวอ่ะ ไปดูดิ อะไรของมึง กูจะดูดาว ไหน อะไรวะกูงง อ๋อ นี่ อ๋อ ไอ้นี่มัน มันบังไว้อยู่นะ ก็เลยผมมองไม่เห็นครับ นี่ฮะ กดนี่ครับ นี่ครับ ได้รับเงิน นี่ แค่นี้เองครับ เราก็จะได้เงินมานะครับ เนี่ยมีเพื่อนเยสกับพี่ชายท้องไหมคะ ไอ้ซัดบักแรง ยอมรับ อ๋อเขาจะชวนเล่นนะอ่ะผมไม่เล่นนะขอบใจ ทีหลังนะไว้ทีหลัง อ่าก็จบแล้วนะครับก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจผมคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆยาวๆนะครับ ก็จบกันเพียงเท่านี้นะฮะเฮ้ยได้รับตัวละครว่ะ อ๋อไม่ใช่อะไรอะ อุ้ย อุ้ยตัวละครได้รับนะไม่ไม่ใช่ถาวรนะได้รับเฉยๆนะ นี่ โอเค ก็สวัสดีครับไปแล้วบาย